ตอนนี้พี่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคุณแม่บ้างเอาอย่างนี้ดีกว่า
มีข้อมูลอะไรมา
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อหมวย
แม่หมวย ชื่อจริง
ครับ ชื่อจริงมนฤดีรอดคง
มนฤดี
มนนอนหนูนะครับ มนไม่ได้มนลอลิงมน
อ๋อเหรอ
นอนนอนหนู
ชัวร์เปล่า
ก็สำนักงานเขตเขาเขียนมาให้อย่างนั้น
อ๋อ
หรือจะดูจากใบเกิดก็มี
อ่ะแล้วสำนักงานเขตเช็คชื่อแม่ไม่ได้เหรอ
เช็คชื่อแม่ก็คือเขาเขาเขาบอกไม่มีชื่อ
อ๋อมันไม่ขึ้น
แสดงว่ามันไม่ขึ้นอ่ะ
อายุเท่าไหร่
ปัจจุบันเหรอ
ประมาณ
แม่ผม
หกสิบกว่า
ไม่ถึงครับแม่ผมได้พ่อผมตอนอายุสิบสี่
อ๋อก็มีสิทธิ์ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอ่ะ
โอ้
ประมาณเนี้ยประมาณนี้
ห้าสิบปลายๆนะ
ครับ
เบาะแสที่มีตอนนี้คือแม่ชื่อหมวย มนฤดีรอดคง อายุประมาณห้าสิบกว่าปี เป็นลูกบุญธรรมของพ่อสุมน แม่แต๋ว ศักดิ์เป็นลุงและป้าสะใภ้ของแม่หมวย แต่ความยากของเราก็คือไม่มีเลขสิบสามหลักที่จะระบุตัวตนใครได้เลยนะครับ แล้วที่อยู่เขาคือที่ไหนบ้างนะ
ที่อยู่เขาที่ผมรู้ก็คือที่นั่นที่เดียวที่เจริญรัก
เจริญรัก
ถนนเจริญรักนะครับซอยพนิชการอะไรเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้พนิชอะไรเนี่ยพ่อเขาจำได้อยู่
เจริญรัก คุยกันมาถึงตรงนี้ ข้อมูลและเบาะแสที่อาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับแม่ พี่บอลเริ่มไม่แม่น จึงต้องขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อให้มานั่งย้อนความหลังไปด้วยกันครับ
อยู่แถวไหนกันอ่ะตอนนั้นอยู่แถวไหนกัน
คลองสานน่ะสิ
คลองสาน
คลองสานเนี่ยคลองสาน
พื้นเพพวกผมเป็นคนคลองสานครับเป็นคนเป็นเป็นคนฝั่งธนเป็นคนคลอง
อยู่ฝั่งคนอยู่คนหมดคลองสานแล้ว
ช่วงไหนอ่ะคลองสานช่วงไหน
สาน แถวแถวต้นๆเลยครับ
ต้นต้น
ต้นๆเลยครับพวกแถวเจริญนครหกอะไรพวกเนี้ย
อันนี้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสะพานสองสะพานสองจำได้อยู่ อ่าป้าเอาสะพานเป็นหลักดีกว่าลงสีไม่มีแล้ว
ลงสิบเอาเอาไปตอนนี้ที่มันมีอยู่อะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นไอ้นั่นไอคอนสยามอ่านั่นล่ะบ้านบ้านอยู่นั่นล่ะไอคอนสยามนั่นล่ะตรงนั้นล่ะไอคอนสยามคือบ้าน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ